ทุกคนดูนี่ นี่เลยค่ะ อืม อร่อยมาก อันนี้คือแดงอินเดีย อันนี้คือหิมะโห ลูกที่โอกินเนี่ยคือลูกแบบ นิดเดียวเองอะเทียบดูดูดิ
ยังไม่ใหญ่
อืม ถ้าฉีดยาฆ่าแมลงก็คือแมลงยังไม่ตายหรอกคนตายก่อนเลยนะ <laughs> มาสวนเนี้ยคุ้มค่าตรงที่ได้กินเนี่ยแหละ ลวงไม่ได้ค่ะ มันอร่อยจริงๆไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันก่อนนะคะ ทุกคนเชื่อกันไหมคะ ที่ดินราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ติดถนนลาดยาง ยาวๆแบบนี้ห่างจากวัดคำชะโนดเพียงแค่ สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองรีบๆมาดูกันนะคะ สวยจริง ทั้งหมดนี้อยู่บนเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน สิบสี่ ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลโพนสูง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้โอมายืนอยู่ภายในสวนเกษตรแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี ใครที่ได้ที่ดินแปลงนี้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากๆเลยนะ แต่ว่าตรงเนี้ยทุกคนต้องรีบนะ เพราะอะไรหรือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีมากๆ ติดถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามหก ถนนหลวงถนนลาดยางที่เราจะไปวัดคำชะโนด ห่างจากตรงนี้แค่ สิบแปด กิโล ติดถนนยาวถึง หนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้า เมตร ว้าว ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ใครที่สนใจต้องรีบเลย สวนเกษตรที่เราเดินอยู่ตรงนี้ ทุกคนเชื่อไหมว่าเจ้าของปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะมากมายเลยนะ โดยเฉพาะมีนะคะ ไม้ยืนต้นที่แบบว่าเก็บผลผลิตกินตั้งแต่อายุน้อยๆไปถึงอายุจนแก่เฒ่าเลยก็ได้ นั่นก็คือจะมีปาล์ม ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีมากๆเลยนะ ที่เจ้าของนั้นพาเราเดินดูเดินเล่ารายละเอียดของต้นไม้ให้ฟังนะ แล้วก็ยังมีนะคะ ช่วงที่ พื้นที่ว่างอะค่ะ เจ้าของก็มีการปลูก ฝรั่งนะคะ ฝรั่งหงเป่าซื้อ ฝรั่งกิมจูนะคะ แล้วก็รวมถึง อ่า เขาเรียกอะไรนะ พฤกษา พฤกษาก็มีหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อินเดียนะคะ พฤกษาอินเดีย ก็คือมีพฤกษาอยู่หลากหลายสายพันธุ์ มีทั้ง อ่า ต้นลำไย มี อ่า หลากหลายเลยอะทุกคนที่ปลูกไว้บนเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน สิบสี่ ตารางวา แล้วก็มีกล้วยน้ำว้า ซึ่งเป็นกล้วยที่แบบว่า อ่า สายพันธุ์เขาเรียกว่าสายพันธุ์น้ำว้ามะลิอ่อง เป็น อ่า ผลผลิตที่ใหญ่ แล้วก็ให้เครือเยอะมากๆเลยเนี่ย ปลูกไว้เต็มพื้นที่เลยทุกคน ใครที่ได้ไปในราคาเพียงแค่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ถือว่าจะโชคดีมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งโชคดีกว่านี้เจ้าของได้มีการแบ่งนะคะ แปลงเล็กแปลงน้อยเนื้อที่หนึ่งไร่สองไร่สามไร่ไว้ทั้งหมดประมาณเก้าแปลง เก้าแปลงตรงนี้แต่เจ้าของขายยกเลยนะ ยกคือเหมาเลยราคานี้ แต่จริงๆนะทุกคนข้างเคียงที่เขาขายกันน่ะไร่ละ สี่แสนห้าแสน บาท ซึ่งเป็นแปลงใหญ่หมดเลย มีเพียงแปลงนี้ที่เจ้าของนั้นขายถูกมากๆเลย และฝั่งนี้ที่โอพยายามเดินมานะ ทุกคนอาจจะดูแบบมองไม่เห็นอนาคต เนี่ยทุกคนดูปลูกไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟักทองคือไม่มีพื้นที่เหลือแม้แต่นิดนึงเลยนะ ที่เจ้าของนั้นปลูกไว้มีทั้งฟักทอง สายพันธุ์อะไรไม่แน่ใจแต่ว่าที่มันเป็นแบบเป็นหัวสวยๆเลยอะทุกคนดูตามภาพนะ แล้วก็มีส้มโอนะคะ ส้มโอทับทิมสยาม เป็นส้มโอที่ได้ราคามากๆ ยังมีฝรั่งแล้วก็มีผลไม้อื่นๆ ฝั่งนู้นจะมีการปลูกพฤกษาไว้ คือประมาณเป็นร้อยหลายร้อยต้นเลยนะ รวมๆแล้วตรงเนี้ยทุกคนซื้อไปคือโชคดีมากๆเลย นอกจากเราจะอยู่อาศัยเอง ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร ซื้อไว้เพื่อ ต่อยอดธุรกิจเกษตรตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่อย่างที่โอบอกนะคะ มีการแบ่งแปลงไว้เป็นแปลงเล็กแปลงน้อย นอกจากเราซื้อเสร็จแล้วเราสามารถที่จะตัดแบ่งขายเป็นโซนเป็นส่วนก็ได้ สิ่งสำคัญกว่านั้นผลผลิตทั้งหมดตรงนี้ต้องการน้ำ เจ้าของวางระบบน้ำไว้ทั้ง สิบเจ็ด ไร่หนึ่งงาน สิบสี่ ตารางวาเรียบร้อย ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราซื้อเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่จ่ายเงินก็คือมาเป็นเจ้าของได้เลย ตรงนี้ขายถูกมากๆ ที่ขายถูกเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเจ้าของไม่อยากอยู่ ตรงนี้อยากจะกลับไปสานธุรกิจต่อในกรุงเทพก็เลยตัดสินใจขาย แต่ว่าตรงนี้มีคนดูแลอยู่นะ ถ้าวันนี้มีคนมาซื้อแล้วก็ให้คนดูแล เก็บผลผลิตหรือว่าขายอะไรก็ได้สูง ที่นี่ตำบลโพนสูง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ ห่างจากที่ดินของเราเนี่ยค่ะ เลยไปนั่นต้องผ่านหน้าที่เราด้วยนะ ไปวัดคำชะโนดห่างกันเพียงแค่ สิบแปด กิโลเมตรเองค่ะทุกคน โอพยายามเดินให้ทุกคนเห็นว่านี่คือสวนเกษตรจริงๆนะคะนี่แต่ละร่องที่เจ้าของทำไว้นะทุกคน เปรียบเสมือนว่าพื้นที่ทุกพื้นที่เหมือนมีค่ามากๆเนี่ยอย่างแถวนี้คือปลูกต้นฟักทอง สลับด้วยต้น ส้มโอสลับกับมาฝรั่งเอ่อฝรั่งนะคะฝรั่งกิมจูมีฝรั่งกิมจูฝรั่งไส้แดงแล้วก็ฝรั่งที่มันเป็นต้นสีแดงๆคือซึ่งราคาแพงมากๆเลยนะแต่ละต้นที่สำคัญคือพฤกษาที่ปลูกอยู่นะตอนนี้แต่ละต้นทุกคนเข้าไปดูสิ คือแบบมันพร้อมเก็บพร้อมกินได้แล้วอะราคาที่ขายก็คือเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยฉะนั้นใครที่พร้อมใครที่อยากได้รีบมาดูเลยนะซื้อวันนี้มีรายได้ทันทีนะคะแบ่งขายตัดขายเราอ่าขายไร่ละ สามสี่แสนห้าแสนแล้วเราก็เหลือส่วนหนึ่งเป็นกำไรก็ได้นะตรงนี้มากมากเลยค่ะทุกคนทำเป็นหมู่บ้านก็ได้ใกล้เคียงกับเราตรงนี้มีหมู่บ้านหลายหมู่บ้านเลยนะฉะนั้นตรงนี้เราซื้อไว้มีอนาคตแน่นอน ตรงนี้นะถ้าเกิดใครที่เดินเข้ามาทุกคนจะมองเห็นถึงเสาปูนที่โดเดอยู่ถ้าเกิดเข้ามาดูนะนั่นแปลว่าที่ดินแต่ละแปลงที่มีการแบ่งโฉนดไว้นะคะก็คือจะมีหลักหมุดอยู่ใกล้ๆและตรงนี้นะคะทุกคนมองเห็นไหมไม่รู้ที่นี่เรามีผลผลิตนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะมีต้นไม้เยอะเราต้องใช้น้ำที่นี่มีขุดบ่อน้ำไว้หนึ่งบ่อนะคะใช้ได้ทั้งฤดูกาลเลยนะคะและรวมถึงได้มีการเจาะบาดาลไว้หนึ่งบ่อ ใช้โซลาร์เซลล์เราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมีน้ำใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะรดน้ำภายในสวนก็คือเช้าเย็นมีคนดูแลอยู่เอาอย่างนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้ก่อนว่าโดยรวมเนี่ยเป็นอะไรมีอะไรบ้างนะคะถ้ามีโอกาสจะเรียกเจ้าของพาเดินพาให้ข้อมูลรายละเอียดที่ดินหรือว่าต้นไม้แต่ละแปลงต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมีกี่ต้นมีอะไรบ้างนะคะไปเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าเนอะ
นะคะ
ทุกคนคะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นคือโอจะพาทุกคนชมด้านหน้าถนนสาธารณะถนนหลวงตรงนี้นะคะซึ่งถนนเส้นนี้มีหมายเลขนะคะหมายเลขสี่ศูนย์สามหกนั่นเองนะคะที่ดินของเรามีความพิเศษหนึ่งเลยในราคาที่ถูกเวอร์มากๆซึ่งแถวนี้เขาขายกันไร่หนึ่ง สี่ถึงห้าแสนบาทแต่แปลงนี้เจ้าของมีความจำเป็นเร่งรีบเร่งด่วนเพื่อจะไปอยู่นะคะกรุงเทพ ก็เลยขายในราคาที่ถูกแบบถูกขายทิ้งเลยนะราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะเป็นที่ดินที่เนื้อที่ สิบเจ็ดไร่หนึ่งงาน สิบสี่ ตารางวาเจ้าของขายเพียงในราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทหรือว่าตกตารางวาละ หกร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่าโอนภาษีคนละครึ่งนะคะหรือว่าหารสองกับผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองนะที่ดินแปลงนี้ค่ะทุกคนเดินทางเข้าออกคือสะดวกสบายมากๆติดถนนสาธารณะตรงนี้นะคะถนนหลวงตรงนี้ความยาวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเมตรส่วนความลึกประมาณ ส่วนความลึกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ดินแปลงนี้นะคะทุกคนมีความยาวติดถนนหลวงตรงนี้ประมาณนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเมตรส่วนความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายแปลงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเมตรนะคะส่วนลักษณะที่ดินคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆด้านหน้าเลยความลึกก็คือจะลึกแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเมตรนะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนี่เลยค่ะ ติดถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามหก นะคะ จากตรงนี้ตรงไปวัดคำชะโนดห่างกันเพียงแค่ สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองไปทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมลักษณะพื้นที่ตรงนี้นะคะ เจ้าของได้มีการทำสวนเกษตรไว้ภายในพื้นที่คือเกือบเต็มเลยนะ ลงต้นไม้ต่างๆไว้ มีต้นไม้อะไรบ้างอ่ะเราดูจากไกลๆก่อนเนาะที่เห็นรถเยอะๆไม่ใช่ว่าคนซื้อหรือไม่ใช่อะไรนะรถเจ้าของแล้วก็นายหน้านะคะ นี่เจ้าของก็รออยู่ตรงนี้นะคะ ที่ดินถ้าเราจะมองเป็นความสูงต่ำจากระดับถนนสาธารณะด้านหน้าน่าจะประมาณเมตรกว่าๆได้ แต่ว่าเจ้าของจะมีทางลงตรงนี้นะคะ เดิมเลยตรงนี้จะเป็นที่ดินผืนใหญ่ประมาณ สิบแปด ไร่กว่าๆนะคะ แต่ว่าด้วยเจ้าของเองอยากจะมีการแบ่งไว้เป็นแปลงเล็กแปลงน้อยเนื้อที่หนึ่งไร่สองไร่โดยประมาณนะคะ แต่ทั้งหมดนี้คือขายยกแปลงนี้แหละค่ะทุกคน ข้างในตรงนี้เราจะมีบ่อน้ำเพื่อใช้ประโยชน์นะคะหนึ่งบ่อ นี่เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะ แล้วตรงนี้ต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ย ถ้าอนาคตข้างหน้าหรือหนึ่งปีข้างหน้านะ อนาคตไม่ไกลนะ อนาคตแค่แบบว่าประมาณหนึ่งปีเนี่ย ทุกสิ่งอย่างเราพร้อมจะเก็บผลผลิตนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยปาล์มนะคะ แล้วก็ผลไม้อื่นๆ ลำยงลำไยนะคะ ผักสวนครัวต่างๆ และตรงนี้นะคะยังมีพื้นที่งอกที่เกินส่วนหนึ่งที่อยู่ติดกับถนนหลวงนะคะนี่จากขอบถนนลาดยางลงมานะคะ มีความกว้างอยู่น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบเมตร นั่นแปลว่าเป็นพื้นที่ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าด้วยทางที่มีความห่างหรือว่าเป็นพื้นที่เว้นไว้เยอะๆแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาจะให้วางท่อ ถ้าหากเราจำเป็นต้องใช้พื้นที่ด้านหน้า เราก็วางท่อระบายน้ำเอานะคะจะไปชมภายในพื้นที่ว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง ตรงนี้นะคะ เราจะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อ ซึ่งบ่อน้ำอันนี้เจ้าของขุดไว้เพื่อใช้การเกษตรภายในพื้นที่ต่อหนึ่งฤดูกาลเนี่ยคือพอเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าของไม่ได้หวังน้ำแค่เพียงบ่อเดียว เจ้าของมีการขุดนะคะ น้ำบาดาลไว้อีกหนึ่งบ่อเดี๋ยวพาไปดู นี่คือต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ซึ่งก็มีผลผลิตแล้วนะ ที่นี่ไม่รู้ว่าเป็นเมืองอะไรนะคะ ผลไม้ต่างประเทศก็ปลูกงามอยู่เด้อ นี่ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ มีลำไย มีลิ้นจี่ที่ปลูกไว้ในพื้นที่ จริงๆแล้วเจ้าของเองมีความตั้งใจนะคะ อยากจะปลูกพืชผักสวนเกษตรไว้นะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แหละ แต่ว่าด้วยนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ในพื้นที่อื่น เลยอยากจะขายในราคาที่ถูก ถูกแสนจะถูกหาที่ไหนไม่ได้แล้ว ทุกคนค่ะ ติดถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามหก ความยาวเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร แล้วขายเพียงในราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท มันไม่ใช่จะหาง่ายๆนะ ฉะนั้นใครที่พบที่เจอนะ รีบเข้ามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของเลย นี่ก็ส่วนหนึ่งคือเจ้าของเนี่ยมีการทำสวนเกษตรในพื้นที่แบ่งเป็นโซนๆไว้อย่างโซนนี้โอไม่แน่ใจว่าจะปลูกอะไรนะคะ แต่ละโซนก็มีการปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย กล้วยก็มีพันธุ์อ่ามีกล้วยมีปาล์มนะคะฝรั่งคือมีผลไม้เยอะมากๆเลยนะคะที่ปลูก
ปาล์ม ฝรั่งพุทรา
ฝรั่งพุทราแล้วก็ผักสวนครัวต่างๆนะคะตอนนี้คือโอเดินลงมาจากถนนก็จะเป็นพื้นที่โซนตรงนี้นะคะจริงๆแล้วโฉนดแบ่งเนี่ยอย่างแปลงนี้ประมาณสามไร่ครึ่งนะคะแต่ว่าทั้งหมดรวมกันแล้วนะสิบเจ็ดไร่หนึ่งงานสิบสี่ตารางวาอันนั้นคือเจ้าของขาย ยกแปลงเลยค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปชมเรื่อยๆเนาะ มีต้นนี่เขาเรียกอะไรนะ
ไผ่
ไผ่ต้นไผ่ มีต้นไผ่แปลว่ามีหน่อไม้ให้เรากินนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่เนาะแถวนี้จะเป็นต้นฝรั่งนะคะที่เจ้าของปลูกไว้ฝรั่งหงเป่าซื้อหรือว่าฝรั่งไส้แดงและตรงนี้นะคะจะมีต้นพฤกษาเต็มไปหมดเลยทุกคน ทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ ซื้อที่ดินตรงนี้นอกจากเราซื้อนะคะเพื่อเก็งกำไรก็ดีจะซื้อแบ่งขายก็ได้เพราะตรงนี้เจ้าของแบ่งโฉนดไว้แล้วทั้งหมดมีอยู่ประมาณ แปดเก้า แปลง ฉะนั้นเราสามารถที่จะตัดสินใจขายแปลงเล็กแปลงน้อยแต่ว่าราคาไม่ใช่ราคาแบบนี้นะต้องเป็นราคาที่สูงกว่านี้พูดง่ายๆว่าเราซื้อที่ดินตรงนี้เราทำกำไรนะคะได้ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อนะคะโอเห็นถึงโอกาสตรงนี้และโอก็อยากให้ เอฟ ซี ของโอทุกๆท่านที่อยู่ในโซนอีสานหรือว่ากรุงเทพก็ได้ที่ไปทางเดียวกับวัดคำชะโนดนะทุกคนลองมาดูแปลงนี้น่าสนใจมากๆเจ้าของอยากขายแบบสุดๆเลยแปลงที่ติดกับเรานะคือในหน้าที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาขายอยู่ สี่แสน บาทซึ่งไม่มีอะไรเลยแต่แปลงนี้ทุกสิ่งอย่างพัฒนาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและยังมีกล้องวงจรปิดทุกคนดูนี่ ไว้ดูแลภายในสวนเราแล้วก็วางระบบน้ำไว้ทั้งหมดแล้วขายราคาถูกกว่าชาวบ้านนะคะผลผลิตแต่ละอย่างทุกคนดูนี้ ที่ปลูกไว้อันนี้น่าจะเป็นฟักทองนะคะอุ้ยงามมากๆเลย อ่าฟักทองนะคะฟักอะไรไม่รู้ฟักทอง อันนี้ก็จะเป็นดอกทองค่ะ <laughs> ไม่ใช่
ดอกฟักทอง
อ่าดอกฟักทองค่ะนี่ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าซื้อมากๆทุกคนเทียบกับรูปแปลงทำเลนะคะตรงนี้เดินทางเข้าออกคือสะดวกสบายมากๆเลยเนื้อที่ทั้งหมด สิบเจ็ดไร่หนึ่งงานสิบสี่ตารางวาถ้าเราจะรวมเป็นเงินนะคะก็จะเป็นเงิน สี่ล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าเราจะคิดเป็นไร่ก็จะตกไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทถ้าโอนภาษีคนละครึ่งนะคะอันนี้คือจะเป็นกล้วยนะคะกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องตามที่เจ้าของเขาเรียกเนาะ ปลูกไว้เต็มพื้นที่เลยนะคะ พร้อมกับวางระบบน้ำไว้ทั้งสวนเดี๋ยวพาไปดูต้นพุทรานะคะโอ้รู้สึกว่าทีมงานโอ้จะตื่นเต้นมากๆเลยกินกินจนอิ่มแล้วมั้งนั่นแหละต้นไม้ต่างๆที่เราปลูกไว้ตอนนี้อะลองอธิบายหน่อยมีต้นอะไรบ้างตอนนี้โอ้อยู่ใกล้ๆเจ้าของแล้วค่ะ
ครับ เอ่อที่ปลูกไว้ใช่ไหมครับก็คือมีปาล์ม
ค่ะ มีปาล์มปาล์มสายพันธุ์อะไรคะ
ปาล์มนี่ เป็นซีลาดอีลิทครับ
อ่าศิลาอิลิต
ใช่ซีลาดอีลิทนี่เป็นพันธุ์ที่เอ่อเหมาะกับทางภาคอีสานมันจะทนแล้งแล้วก็ลูกดกแล้วก็ลูกไม่ขาดคอ
ศิลาอิลิต อ่า ทนแล้งลูกดกอ่าปลูกไว้ประมาณกี่ต้นคะพี่
เอ่อประมาณ เกือบสิบไร่นะสองประมาณสองร้อยต้น
อ่า ปาล์มก็คือต้นประมาณนี้นะคะปลูกไว้ประมาณ
ใช่ต้นประมาณนี้งาม งามมากเลยใช่ใช่ครับ
สิบไร่ อ่า อันนี้ประมาณอายุเท่าไหร่ละคะที่ปลูกไว้
ประมาณหกเดือน
อ่า หกเดือนได้ขนาดนี้
แต่มันโตไวนะเพราะเราต่อน้ำให้ทุกต้นเลย
อ่า ต่อน้ำไม่ทุกต้น นี่คือระบบน้ำนะคะ
ใช่ระบบน้ำ
แล้วก็มีต้นพุทรา
ใช่พุทรา
พุทราคือ
เป็นพุทราพันธุ์ของไต้หวันนะ
พันธุ์ไต้หวันนะคะ นี่โอพาไปดูลูกก่อน
ต้นเล็กๆก็เป็นลูกแล้ว
นี่ ต้นแค่นี้เองทุกคน
ใช่
แค่แบบว่า คืบเดียวนะคะ
เนี่ยพันธุ์หิมะ
นี่
หิมะขาว
พันธุ์หิมะขาว นี่ลูกใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่
นี่
จริงๆมันจะใหญ่กว่านี้อีกนะ
ต้นนิดเดียว
อ่า
ต้นนิดเดียวต้นโตนะ
นี่คือพันธุ์หิมะนะคะ อันนี้เราลงไว้ประมาณกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
ใช่
เราปลูกพุทราแบบว่าไม่เหมือนอ่าทาง ต้นทางอีสานเนาะ อย่างปากช่องเนี่ยเขาจะต้องใช้มุ้งกางอะไร
ครับ
อันนี้ไม่ อันนี้คือปลูกเป็นธรรมชาติ อันนี้คือ
ชาติ
อันนี้หิมะ
หิมะอ่ะ
ขาว
ทุกคน
ครับ
มันยังไม่ได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ฉีดยายังคะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมเราธรรมชาติครับ
อ่ะ ธรรมชาตินะคะ อันนี้คือพุทรา
อ๋อแดงอินเดียครับ
แดงอินเดีย หูทุกคนดูนี่ นี่เลยค่ะ กินสดๆต่อหน้าเจ้าของเลยไม่เกรงใจเลยนะคะ เก็บไม่ได้ขออนุญาตเลยอ่ะ
ครับ
อือ อร่อยมาก
ถูกยัง
อืม ไม่เคยกินพุทราอร่อยขนาดนี้เลยอ่ะ อืม อร่อยจริงๆ กินหมดลูกก่อนนะ
ช่วงนี้ช่วงนี้
เนื้อ
อืม โอเค อันนี้คือแดงอินเดีย อันนี้คือหิมะ
ครับ
อืม
ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียง
เนื้อแบบฟูกรอบมากๆ แสดงว่านะคะ อืมนี่กับแอปเปิ้ลเลยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน แสดงว่านะคะ ตรงนี้ดินจะดีมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ป่าวทุกคนมาดูนี่ โอ้โห ลูกที่โอกินเนี่ย คือลูกแบบ นิดเดียวเองอะเทียบดูดูดิ
ยังไม่ใหญ่
อืม ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ ใส่ปุ๋ยที่ดินเนาะ
ครับ
ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง
ครับ
โอเคค่ะ ถ้าฉีดยาฆ่าแมลงก็คือแมลงยังไม่ตายหรอกคนตายก่อนเลยนั่น <laughs> อืม มาสวนเนี้ยคุ้มค่าตรงที่ได้กินเนี่ยแหละ
มันยังใหญ่เลยเนาะทำไมมัน
ดูเนื้อดิ
ที่ไปเอาต้นมันมา
พุทรามันก็มีหลายสายพันธุ์นะ
ซื้อซื้อมา
อืม
ผมคิดว่าพุทราก็คือพุทราไม่ใช่
ก็ สวนที่เขานำเข้า ที่ทำต้นพันธุ์ขายโดยเฉพาะ
อร่อยมาก กรอบเนื้อฟู ส่วนอันนี้ เนื้อจะแน่นนะคะ เหมือนแอปเปิ้ลเลยทุกคนเลย ลวงไม่ได้ค่ะ มันอร่อยจริงๆไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันก่อนนะคะ หลังจากที่เรากินพุทราจนอิ่มแล้วนะคะ ก็ได้เวลาทำงานเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของต่อว่ามีต้นอะไรบ้างนะ สิ่งที่โอกินไปเนี่ยจะมีอ่าพุทราอินเดียแล้วก็ฟูจิ
เอ่อพุทราหิมะขาว
หิมะขาว ฟูจิมาจากไหน
ใช่
อ๋อ กำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่เองโอเค
<laughs> ครับ
ปลูกไว้ประมาณกี่ต้นนะคะพุทรา
เอ่อพุทราเนี่ยตอนนี้เราปลูกไว้ประมาณร้อยห้าสิบต้นแต่เรากำลังจะขยายปลูกให้ได้สามร้อยต้น
อืม สามร้อยต้นก็ถือว่าโอ้โหได้รายได้เยอะเลยนะพุทราโลหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะทุกคน
ใช่ครับ ครับใช่พุทราพันธุ์นี้มันแพงและเป็นที่ต้องการของตลาด
ค่ะ ระหว่าง อืมระหว่างที่เราปลูกรอต้นปาล์ม
ครับ ใช่ครับ
ที่จะให้ผลผลิต
ครับ
ให้เม็ดเงินเราเนี่ยเราก็มีเงินรายได้ระหว่างทางไปด้วยก็คือเกิดจากตรงไหนรายได้ของเรามีฝรั่ง
ใช่ ก็มีฝรั่งกิมจูแล้วก็หงเป่าซือ
กิมจู หงเป่าซือ
ใช่
อ่าอันนั้นก็คือเราปลูกไว้ประมาณกี่ต้นคะพี่
เออสองร้อยห้าสิบต้น
สองร้อยห้าสิบต้น
ครับ
พฤกษาก็มีอยู่ประมาณเดี๋ยวจะขยายไปเรื่อยๆไปถึงสามร้อยต้น
ใช่ ใช่ครับ
วิตอนนี้สวยมากๆเลยทุกคนนี่เลยค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาหรืออยู่แถวนี้ทุกคนรีบมาดูรีบมาจับมาจองที่ดินแปลงนี้เลยนะเจ้าของขายไม่ได้อะไรเลยนะขายแค่ว่าอยากจะไปอยู่กรุงเทพนะคะแต่จริงๆแล้วที่นี่มีเสน่ห์มากๆอากาศดีวิวสวยและที่สำคัญคือพื้นที่ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวน้ำท่วมใครที่แบบว่ากำลังอยากจะหนีน้ำท่วมอยากจะหาที่ดินสักแปลงหนึ่งต่างจังหวัดก็ลองมาดูที่นี่ได้นะคะ
ต้นตาล
พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะคะส่วนที่ดินของเราทุกคนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะลักษณะในพื้นที่ตรงนี้ตอนนี้คือเป็นสวนเกษตรเรียบร้อยแล้วฉะนั้นใครที่ซื้อเนี่ยเรามีรายได้เข้ากระเป๋าทันทีนะคะถามว่าเจ้าของรู้แล้วทำไมทำไมไม่อยู่ทำไมไม่รอรับต่อก็อย่างที่บอกแหละความต้องการของคนไม่เหมือนกันเจ้าของแปลงนี้ต้องการที่จะกลับไปอยู่ธุรกิจต่อที่กรุงเทพนะคะทุกคนเดินไปก็ยังอยากจะกินต่ออีกนะคะแต่คงไม่ละเกรงใจเจ้าของค่ะดูสิพุทราแต่ละลูกอย่างกับแอปเปิลเขียวเลยนะคะอ่ะภายในพื้นที่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะราคาที่เราเปิดขายตอนนี้คือราคาตามเจ้าของเลยเท่าไหร่คะให้เจ้าของเป็นคนบอกเลยไป
ใช่ ติดต่อที่กรุงเทพไง ครับ สองแสนห้าหมื่นบาทครับ
ราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทค่าโอนภาษีเป็นยังไงคะ
คนละครึ่งครับ
ค่าโอนภาษีคนละครึ่งนี่คือเจ้าของมายืนยันให้เลยนะจริงๆแล้วว่าที่ดินที่โอขายทุกๆแปลงในช่องโอคือไม่บวกไม่เพิ่มไม่เทิร์นราคาอยู่แล้วนะวันนี้โอพาเจ้าของเดินตามเพราะว่าเจ้าของต้องแนะนำนะคะในเรื่องของต้นไม้ต่างๆที่ปลูกไว้
ครับ
อย่างต้นนี้คือปาล์มเนาะปลูกไว้ประมาณหกเดือนทุกคนยิ่งใหญ่ขนาดนี้เขาจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเก็บผลผลิตได้คะ
ใช่ครับ แค่ประมาณสองปีเศษก็เก็บได้แล้ว
สองปีเศษแต่ว่าพวกอ่าพุทราเอยอ่าฝรั่งเอย
ใช่ ตอนนี้เก็บได้แล้ว
อ่ากล้วยเอยเก็บได้แล้วเนาะ
ใช่
และที่นี่เราไม่ต้องกลัวในเรื่องของน้ำเพราะว่าเจ้าของได้มีการขุดน้ำบาดาลไว้หนึ่งจุด
เจาะบาดาลแบบโซลาร์เซลล์
ใช้โซลาร์เซลล์โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินอะไรนะครั้งเดียวจบ
ครับแล้วก็เดินเดินท่อไปที่ต้นไม้ทุกต้นด้วย
อ่าเดินท่อไปที่ต้นไม้ทุกต้นให้เรียบร้อยที่เราเห็นท่อดำๆตรงนี้นี่คือเป็นน้ำที่เราแจกจ่ายให้กับต้นไม้ทุกต้นทุกคนค่ะยิ่งเราเดินมาในโซนเนี้ยยิ่งแบบว่าต้นไม้ที่แบบผลผลิตทุกต้นเลยนะมองไปนี่คือใจฟูมากเลยดูดิพุทราแต่ละต้นแต่ว่าโซนฝั่งนู้นคือเราจะปลูกต้นอะไรคะพี่
ใช่ ส้มโอทับทิมสยามก็กำลังงามมากเลย
โอ้ มีส้มโอด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน
ส้มโอทับทิมสยามตรงนั้นก็ประมาณเกือบเกือบสี่ไร่เนาะ
อืม ตรงโซนประมาณสี่ไร่ตรงนี้นะคะ เราก็ปลูกต้นส้มโอทับทิมสยาม
ส้มโอ สยาม
ก็คือจะเป็นส้มโอที่ราคาแพงนะ
ใช่
สีแดงมันจะแพงกว่าสีขาวนะคะ
ใช่
คือเจ้าของพัฒนาตรงนี้ไว้ทั้งหมดนะคะ เพียบพร้อมให้เจ้าของใหม่เข้ามารับผลผลิตผลประโยชน์ต่อได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เพียงแค่ว่าซื้อในราคา สองแสนห้าหมื่น บาท ค่าโอนภาษีคนละครึ่งก็คือจบเลยเนาะ
แล้วมุมนู้นเนี่ยเราปลูกเป็นเอ่อสวนเอ่อพุทราไต้หวันไว้เยอะเลยมุมนู้นน่ะตรงนู้นนะมุมสุดของที่ตรงนู้นน่ะ
ตรงนี้เนาะ อ่า ปรึกษาไต้หวันไว้อีกเยอะนะคะก็คือปลูกไว้เต็มพื้นที่เลยทุกคน
ใช่ อีกเยอะครับ ใช่
พื้นที่ทั้งหมดนะตอนนี้ที่เราเหลือขายอยู่ สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน สิบสี่ ตารางวา ในราคารวมกันก็คือ สี่ ล้านกว่าบาททุกคน รีบมาดูรีบมาจับมาจองเลย ที่ดินของเรานะคะ ด้านหน้าติดถนนหมายเลข สี่ศูนย์สามหก นั่นเองเนาะ โอเคค่ะทุกคน การพาชมที่ดินแปลงนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอ้ก็พาชมคือในพื้นที่ประมาณ สิบเจ็ด กว่าไร่เนี่ย เดินค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วรวมถึงพาเจ้าของลุยด้วยนะคะ รีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันนะคะ การพาชมก็ประมาณตามนี้เลย ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ